สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่กับผมโจจาก Real Garage นะฮะ ก็ระหว่างรอ มีนัดลูกค้า หลายที่นะครับ แต่ต้องใจเย็นๆนิดนึงเพราะว่า คิวเยอะจริงๆ ช่วงนี้ผมพยายามจะซื้อรถ ให้เป็นเวลามากขึ้นนะครับ สมัยก่อนผมทำยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วผมรู้สึกว่าบางทีมัน มันมันมันค่อนข้างเพลียนะตื่นตอนเช้ามามันจะมึนๆ ผมก็รู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจัดเป็นตารางเวลาดีกว่า โอเค ก็เดี๋ยวเรากำลังจะออกนะครับ จากบ้านตอนนี้เวลาก็เก้านาฬิกา อ่ะแล้วเดี๋ยวไปดูนะครับว่าวิธีการทำงานเนี่ย ถูกใจไหม โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในรถแล้วนะครับ มีนัด สามเจ้า ก่อนก่อนบ่ายสามนะครับ
นะคะหนุ่มๆ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ตัวรถแล้ววันนี้รถลูกค้าสวยไหม
ให้ดูให้ดู ว้าว
อืม มาล่าช้างเผือกเหรอคะ
อันนี้เป็น เอส ยู วี ที่ชอบ segment เนี้ย ตัวเทียบน้อยมาก แล้วก็ ถ้าถ้าผมพูดถึงดีไซน์นะ เอาตรงๆนะ
อืม
สวยไม่แพ้ใครเลย สวยกว่า เอ็กซ์ สาม ตัวนี้ต้องเทียบกับ จี แอล ซี จี แอล ซี Coupe
อืม
ตัวนี้ต้องเทียบกับ จี แอล ซี Coupe นะ แล้วก็ แต่ส่วนตัวนะ ใจเอียงๆไปทางไปทาง เอ็กซ์ สี่ มากกว่า ที่ร้านก็มี จี แอล ซี แต่ไม่ต้องน้อยใจนะอันนี้เป็นความชอบส่วนบุคคล อันนี้จะเป็น M Sport Package สีขาวมือเดียว คือคือคนซื้อไปเนี่ย ต้องบอกว่าคุ้มมากๆนะ ในสภาพแบบสภาพแบบเดิมนะครับ นี่ห้องเครื่องที่ดีต้องเป็นแบบนี้นะ ถ้าเจอแบบล้างมาเอี่ยมแล้วเนี่ยดูยาก แต่ถ้าอย่างเงี้ยดูโคตรง่าย อย่างเงี้ยรถเนี้ยดูง่ายนะผมดูแป๊บเดียว ห้าทีก็ ก็รู้แล้วขอเวลาดูกันที เป็นไง นี่ เป็นไงบ้างคันนี้
เป็น ถือว่าเป็นรถที่ perfect ในในในปีเขาถือว่าเป็นรถใช้งานไม่เยอะครับแล้วก็ไม่มีชน ถือว่า perfect นะ ดูแลรถดีมากครับเจ้าของเก่า
ตอนนี้เราดูดูดูด้านหลังนะแล้วก็ดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเนี่ย ส่วนสำคัญก็ เขาเรียกว่า body เนี่ย ก็ตรงสเปคเลย ตามสากลนิยม อย่างที่สากลนิยมนะครับ น็อตไม่มีขยับนะแล้วก็ body เนี่ย ไม่มีการ ทำความสะอาดเพราะฉะนั้นเราเห็นหมดครับว่าผ่านผ่านการใช้งานมาค่อนข้างน้อยนี่ คิดว่าตั้งแต่ป้ายแดงไม่เคยไม่เคยล้างเลยนะ น่าจะยังไม่เคยล้างอาจจะ อาจจะล้างมาแบบนิดๆหน่อยๆเช็ดๆอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า ไม่ได้ใช้งานหนัก รถคันนี้
วิ่งเท่าไหร่คะ
ห้าหมื่นห้าหมื่นกิโล สามสี่ปีตกปีละหมื่นนิดๆอ่ะ
ใช้งานน้อยมาก
ใช้งานน้อยมากๆครับ
มาก
ฟิวจ่ายตลาดอ่าอันนี้อันนี้ถือว่าถือว่าเป็นรถเกรดเอของร้าน พอเราเจอของเสร็จนะครับเดี๋ยวผมทำจะทำการเช็คส่วนที่ลึกๆที่คนธรรมดาเช็คไม่ได้นะครับเราก็จะเช็ค เราเช็คประวัติลึกๆหน่อยว่าที่มาที่ไปอะไรให้มันชัดเจนคือเราต้องมั่นใจก่อนว่ารถที่ลูกค้าได้ไปเนี่ย ต้องถูกต้องตามกฎหมายซื้อกับเจ้าของโดยตรงครับไม่มีตัดต่อไม่มีจมน้ำนำเข้ามาเสียภาษีอะไรให้ถูกต้องนะครับ คันนี้ก็ถือว่า ตัวรถโอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดูภายในนิดนึงครับ ต่างครบสมบูรณ์หมดนะครับรถก็รถก็สวยบ้านก็สวยอีกนะครับแถม พี่เขายังใจดีด้วยนะครับ โอเคครับก็ตรวจเอกสารเรียบร้อยแล้วครับ ก็ทำการโอนโอนเงินให้ลูกค้านะครับสดๆเลยนะครับ
ค่ะได้รับส่งมอบรถเรียบร้อยได้รับรถแล้วในวันนี้ขอบคุณพี่มากเลย
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับขับรถดีๆครับ